ครับสวัสดีอีกคลิปนี้เรามาดูวิธีเติมเงินเข้า กระเป๋า bitkub กันนะครับ ล็อกอินเข้า แอป bitkub กันเรียบร้อยแล้วก็ มาดูที่เมนูกระเป๋าเงินนะครับ จะโชว์เงินที่มีอยู่ในกระเป๋าว่านี่เหรียญบาทเงินบาทผมไม่มีเลย แล้วก็จิ้มตรงที่ว่าฝากเงินนะครับ จะแจ้งว่าฝากขั้นต่ำกี่บาท มีเมนูให้เลือก2ตัวนะครับตัวหนึ่ง ก็จะเป็นการฝาก ด้วยการโอนเงินแล้วแนบสลิปอันนี้ไม่แนะนำครับ ช้า ใช้วิธีสแกน QR code ดีกว่า คือขึ้นเมนูแรกเราก็ไม่ต้องจิ้มอะไรมากครับเติมจำนวนเงินเข้าไปเลย แล้วก็ กดยืนยันการฝากเงินเราก็จะได้ อ๋ออันนี้ผมไปเช็คดูบัญชีธนาคารที่ผูกกับ bitkub นะครับบางที เรามี2บัญชีอาจจะหลงก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีบัญชีเดียวก็คงไม่หลงเนาะเอาไปเช็คดูว่าบัญชีอะไรที่เราผูกไว้กับ bitkub แล้วเราเช็คบัญชีเรียบร้อยแล้วก็กดฝากเงินฮะ400 บาทนะคลิปนี้ ลองฝากเข้าไปดูฮะแล้วนี่ก็จะแนะนำวิธีฮะเนี่ยแคปหน้าจอไปนะครับแล้วเราก็ไปที่ แอปบัญชีธนาคารกสิกรของเราฮะ แล้วก็สแกน QR code ได้เลย หลังจากนั้นก็จะ เลือกรูปเข้ามาสแกนแล้วก็จะขึ้นโชว์บริษัท bitkub นะครับผม ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากฮะสแกนแป๊บเดียวก็เงินก็ออกจากกระเป๋าแล้ว ก็เตรียม เหรียญเงินบาทเข้าไปใน bitkub ว่าเราจะซื้อเหรียญอะไรก็แล้วแต่เราเนาะ อันนี้ก็เป็นการยืนยัน อันนี้บัญชีของบริษัท bitkub นะครับ ก็สำเร็จแล้วฮะการเติมเงินเข้ากระเป๋า bitkub ก็ไม่มีอะไรเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ